บริการระดับพรีเมียม ร่วมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่าตัดเสร็จก็มาฉายแสงลดบวม ฉีดยาฆ่าเชื้อที่คลินิก 3 วันติดต่อกันหลังทำ ช่วยให้แผลด้านในแข็งแรงเร็วขึ้น ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หายไว อันนี้บริการฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ประทับใจกับบริการจริงๆค่ะ
ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บแววตา นั้นไว้ อย่าเพิ่งใช้ไปมองใคร เก็บไว้มองฉันก็พอ ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บสองมือ นั้นไว้ อย่าเพิ่งใช้พมือใคร เก็บไว้ให้มือฉันอุ่นถ้าไม่ลำบากฝากเก็บแววตา นั้นไว้ อย่าเพิ่งใช้ไปมองใคร เก็บไว้มองฉันก็พอ ถ้าไม่ลำบากฝากเก็บสอง
ประทับใจกับบริการจริงๆค่ะ concept clinic